สวัสดีค่ะพบกับซิริที่ปรึกษาการขาย MG นะคะ วันนี้ก็จะพาคุณลูกค้ามาดูพี่ยักษ์นะคะ เป็นตัว4ประตูค่ะ
รุ่นนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่โลโก้ MG อยู่ตรงกลางนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime นะคะ พร้อมไฟตัดหมอก อันนี้มีแถมมาให้ ล้ออัลลอยขอบ 18 พร้อมบันไดข้างนะคะ กระจกมองข้างก็ ปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ใหญ่มากนะคะ รุ่นนี้เป็นตัว 4 ประตูรุ่นท็อปสีแดงนะคะ มี 1 คันค่ะ ภายในก็หรูหรานะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ พร้อมกับหน้าจอ 10 นิ้ว มีฟังก์ชันปุ่มกดมากมายเลยทีเดียว มาพร้อมกับระบบ Push Start ค่ะ เบาะภายในเป็นเบาะหนังนะคะ เย็บด้ายแดงสวยมากเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ฟังก์ชันที่เสนอไป ราคาดาวน์พร้อมกับ อัตราการผ่อน ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ใครสนใจ inbox มาเลยค่ะ เบอร์นี้นะคะ